นี่ชมกล้วย กล้วยเทพพนม อันนี้กล้วยเทพพนม นี่กล้วยหิน กล้วยหิน เงาะอินทรีย์ นี่ขนุน ทองประเสริฐ อันนี้ ขนุนแดงสุริยา ทองประเสริฐอันนี้ขนุน ขาวมุกสยาม เออเออ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย เจอนาน เออ อะไรเนี่ยวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้เกียรติทุกท่านนะคะเจอกันในรอบการประชาสัมพันธ์รอบสุดท้ายแล้วค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่บูธกิจกรรมจาก
ระวัง
วันนี้นี่ไง
รถยนต์โตโยต้า
แล้วยังขับรถอยู่เปล่า
โดยเราจัดกิจกรรมกันมาวันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ
แล้วยังขับรถอยู่เปล่า ยังขับรถที่เขาอยู่เปล่า
อยู่บริเวณลานกิจกรรมชั้น จี นะคะด้านหน้าท็อปมาร์เก็ตแห่งนี้นั่นเองนะคะตั้งแต่วันที่
เราไม่เอาแล้วพอ ครับไม่โคอย่างเดียวแล้ว
ยี่สิบหกพฤษภาคมยาวๆค่ะจนถึงวันที่ แปดมิถุนายนนะคะโดยตลอด
ไม่โคเลยเนาะ
ห้าสิบสี่ วันนี้นะคะโดยบริษัทโตโยต้าจันทบุรี
งานหนุน ไป
หนึ่งเก้าเจ็ดสอง
ออกเขาก็ไม่ให้ออก
ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด
มัน
เล่น
และบริษัทโต
ไส้ มัน
ภูมิ
โยต้า
ไส้พวก
อาหารอันน่ะ
ไทยจำกัดนะคะที่จะคอย
ออก
ไป
ดูแล
เขาก็ไม่ให้ลาออก
โลห้าสิบอ่ะ
เป็นแคมเปญและโปรโมชั่นสุดแสนพิเศษให้สำหรับทุกท่านกันนั่นเองค่ะรวมไปถึงใน
ร้อน เนาะ เงินหนักงาน เนี่ยเนี่ยมึงมา
โอ้เขาคู่กับ
อีก
อยู่
เท่านั้นนะคะ
เขา
ไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมความสนุกพร้อมด้วยของรางวัลนะคะมามาแจกให้สำหรับทุกท่านกันอย่าง
เนี่ย
อันนี้ฟักทองสีเมือง
แน่นอนคุณแค่รอเพียงแค่ครู่เดียวเท่านั้นค่ะแต่ว่าในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูกันสักนิดหนึ่งนะคะว่าในงานของเราเนี่ยมีโตโยต้ารุ่นไหนคันใดและมีความพิเศษอย่างไรกันบ้างค่ะเราจะมาเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยดีกว่านะคะที่เป็นอีโคคาร์ที่ออกแบบมาให้มีความสปอร์ตและก็โดดเด่นนะคะรวมไปถึงค่ะสีดำมีความสะดวกประการอย่างครบครันอย่างโตโยต้ายาริส
ลูกเบลอ ทุเรียนอินทรีย์
เอ ที ค่ะสำหรับเป็นอีโคคาร์ซีดานสี่ประตูนะคะมาพร้อมกับการออกแบบดีไซน์เรียกว่าเชียร์กระจังหน้าเป็นสีดำเงาค่ะเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นพร้อมด้วยโคมไฟหน้านะคะเป็นแบบ
น่าทานเลย
แอลอี
น่าทานทั้งร้านเลย
ดี Multi Activator ค่ะพร้อมด้วยไฟ
น่าทานทั้งร้านเลย
แบบอัตโนมัติและไฟ Follow Me Home ค่ะมากับโคมไฟตัดหมอกและวัสดุตกแต่งพิเศษนะคะพร้อมด้วยตัวล้ออัลลอยค่ะ
กล่องเท่าไหร่
นี่
ขนาด
อันนี้เป็นน้ำจิ้มครีมครับอันนี้เป็นน้ำจิ้ม
มายองเนสอ่ะ
พริกไทยดำครับแล้วก็วาซาบิซีฟู้ดครับ
อันนี้เท่าไหร่
ห้าสิบบาทครับ
แล้วอย่างเงี้ย
อันนี้หกสิบครับ
โอ้หกสิบ
ขนุนอินทรีย์ครับ
เอานี่ดีกว่า <laughs> เอานี่ดีกว่า
ขนุนชิมได้
เนี่ย
ห้าลูกยี่สิบ
หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนด้านในนะคะขนาด ห สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ เชื่อมต่อไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณนะคะดูหนังฟังเพลงนะคะแล้วก็ยังสามารถเชื่อมต่อ
เจ๊ทำ มันหายากไง
อ๋อ
ซื้อซื้อตลาดมันแพง
สัญญาณบลูทูธนะคะรองรับ Apple CarPlay และ
ลูกมันเล็ก
Android
ครับ
ได้กี่ลูกอะ
Auto ได้อีกด้วยค่ะพร้อมด้วยปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะแล้วก็โทรศัพท์ต่างๆเนี่ย
หกลูกครับ
เจ็ดแปด
ผ่านทางพวงมาลัยด้วยเช่นกันค่ะ มาพร้อมนะคะกับตัวสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็ด้านหลังค่ะพร้อมด้วยตัวสปอยเลอร์หลังนั่นเอง
เก้า เออผิวบาง
พวงมาลัยของเราสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่มากยิ่งขึ้นในรุ่นนี้นะคะต้องบอกว่ามาพร้อมกับตัว
อันนี้หนาไหมหนา ครบยัง ไม่แถมเหรอ
เดี๋ยวมาไกล
ความปลอดภัย
อันนี้ถูกไหมครับ
จาก Toyota Safety Sense ของเราด้วยนะคะพร้อมด้วยถุงลมนิรภัยถึงเจ็ดตำแหน่งด้วยกันค่ะชุดแต่ง
<laughs>
ขอบคุณครับ
แบบ Full Package นะคะที่เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัวสปอยเลอร์
ครับ เจ๊เอาของไอ้นี่ดีกว่าของใช้ในบ้าน
อ๋อครับผม
สเกิร์ตแล้วก็สติ๊กเกอร์ของเราด้านข้างค่ะถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบนะคะการแต่งรถในแนวนี้ค่ะให้คุณได้เป็นเจ้าของชุดแต่งของเรานะคะด้วยการผ่อนชำระเพียงแค่เดือนละ
ครับ
สองร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นและนี่คือ Toyota Yaris เอ
มัน มันมันเลือก
ที ค่ะ
ขิงอันนี้ขิง
ถัดมาทางด้านนี้กันบ้างนะคะเรายังมีอีกหนึ่งรุ่นค่ะจิตวิญญาณจากสนามแข่งสู่ท้องถนน เพิ่มการขับขี่ในรูปแบบของมืออาชีพมากยิ่งขึ้นค่ะ โดดเด่นสะดุดตากับ Toyota ซี เอช อาร์ เอช พี วี จี อาร์ Sport ค่ะมาพร้อมกับการออกแบบทั้งดีไซน์ภายนอกและภายในเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นพร้อมด้วยสมรรถนะการขับขี่จัดเต็มรูปแบบค่ะและสถาปัตยกรรมแบบ ที เอ็ม จี เอ ซึ่งมีความแข็งแกร่งเพื่อซื้อทนค่ะช่วงล่างด้านหลังเป็นแบบ Double Wishbone ให้คุณได้ขับสนุกแบบ Fun to Drive เร้าใจเกินต้านทาน มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมด้วยไฟหน้า Full Projector แอล อี ดี และไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light พร้อมด้วยไฟเลี้ยวเป็นแบบ Sequential ค่ะมากับตัวไฟตัดหมอกนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี ชุดแต่งของเราค่ะจะเป็นของ จี อาร์ Sport รอบคันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวสปอยเลอร์หลังหรือว่าสเกิร์ตทั้งซ้ายและขวาค่ะ ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเป็นสีดำเงาพร้อมด้วยสัญลักษณ์ของ จี อาร์ บริเวณประตูด้านท้าย นะคะสำหรับการตกแต่งด้านในห้องโดยสารของเราให้เป็นสีดำแบบ Purple Look ค่ะเข้มเต็มสปอร์ตในสไตล์ของ จี อาร์ เบาะที่นั่งจะเป็นเบาะหนังสีดำและสีเทาตัดกันได้อย่างสุดเท่พร้อมด้วยสัญลักษณ์ของ
คนลืม
จีอาร์
ว่า
ตรงกลางเบาะค่ะมากับตัวพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและสัญลักษณ์ของ
ทำ
จี อาร์ พร้อมด้วยปุ่ม Push Start และสัญลักษณ์ของ จี อาร์ ด้วยเช่นกัน หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะขนาด เจ็ด นิ้วค่ะเชื่อมต่อนะคะไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto รวมถึงสัญญาณบลูทูธค่ะ มีหน้าจอแสดงผลข้อมูลผู้ขับขี่แบบ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้วพร้อมด้วยระบบปรับอากาศเป็นแบบนาโนค่ะยับยั้งกลิ่นเชื้อโรครวมไปถึงยังช่วยถนอมผิวในตัวค่ะมากับ
ไป
Electronic Parking Brake นะคะหรือว่าตัวเบรกมือไฟฟ้าพร้อมด้วยตัวคันเกียร์ออกแบบมาเป็นทรงสปอร์ตนั่นเองเบาะที่นั่ตอนหลังค่ะปรับพับเบาะได้ในฟังก์ชันของ
หลอดหลอดหนูอันไหนก็ไม่รู้
หกสิบ สี่สิบ ในรุ่นนี้สมรรถนะของเรามาพร้อมกับเครื่องยนต์เป็นแบบไฮบริดนะคะ เอช อี วี ก็บอกอยู่แล้วว่าไฮบริดซึ่งทาง โตโยต้า ของเรามีการรับประกันระบบไฮบริด ห้า ปีเต็ม และรับประกันตัวแบตเตอรี่ไฮบริดถึง สิบ ปีเต็มค่ะ มากับขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรให้แรงม้าสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดอย่างต่อเนื่อง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรค่ะ เป็นการผสานเอาสองการขับเคลื่อนไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัว นั่นก็คือตัวเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า จึงทำให้มีแรงม้าเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะในรุ่นนี้ของเรายังมาพร้อมกับช่วงล่างปรับทรงใหม่ให้คุณได้ขับสนุกมากยิ่งขึ้น
ผลไม้น่าทานมากเลยทุกคน ผลไม้น่าทานมากเลย
พร้อมด้วยการติดตั้งตัวโช้คอัพแบบ absorber พร้อมด้วย coil spring ค่ะ มีโหมดการขับขี่คุณได้เลือกนะคะ สาม โหมดด้วยกัน Normal Mode Eco Mode และ Sport Mode มี สาม สีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Premium Red นะคะ ตัวรถสีแดงหลังคาสีดำ Attitude Black Maya ตัวรถสีดำหลังคาสีเงิน และ Platinum White Blue ค่ะ ตัวรถสีขาวมุกและหลังคาสีดำค่ะ รุ่นนี้ยังคงมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยระดับ World Class อย่าง Honda Safety Sense ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการขับรถความปลอดภัยนะคะสูง Connect Auto Hold และกับ Advanced
ลิ้นจี่ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย
ที่เปิดสมบูรณ์ค่ะให้เกียร์ทั้งหมดคุ้มค่าหรือจะเป็นระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและให้พวงมาลัยลงค่ะอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาที่บริเวณขอบทาง หรือจะเป็นระบบช่วยเรื่องความลาดชันลงทางลาดชัน ระบบควบคุมการทรงตัวต่างๆนะคะสัญญาณเตือนต่างๆของเราในรุ่นนี้มากับมุมได้ถึงเจ็ดตำแหน่งค่ะพร้อมด้วยตัวช่วยตกหลังคา เอ ช่วยเหลือช่วยดูแลนะคะ
เอาลูกมาฝากแค่นี้นะทุกคน
มา